โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับเราอยู่กันกับเกม Luna Mobile นะครับ เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เออ เพิ่งเปิดมา เมื่อวานหรือวันนี้วะ <laughs> น่าจะราวๆนี้แหละนะครับผม น่าจะเป็นเมื่อวานนะครับ เกมนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกมที่รอให้เปิดมานานมากนะครับ แล้วก็มีมาในส่วนของอ่า พี ซี มาก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปอ่าดูในเกมกันก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะ แต่ก่อนจะเข้าไปนะครับ เดี๋ยวขอพูดถึงการล็อกอินก่อนนะครับ การล็อกอินของเกมเนี่ยก็จะมีทั้งในส่วนของโซเชียลต่างๆนะครับ มี Google Play อ่า Apple ไอ ดี นะครับ เอาแล้วก็ผมเราเข้ามาในเกมกันแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยพี่ได้ไปลองเล่นมาแล้วนะครับ ทั้งในส่วนของ Warrior นะครับนะ แล้วก็ตัว Crusader นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอาชีพในเกมกันก่อนนะผมว่ามีอาชีพกี่อาชีพกันนะ โอเคนะครับ เข้ามาในส่วนของหน้าเลือกตัวละครกันแล้วนะครับผม การเลือกตัวละครเนี่ยก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด หก อาชีพ หก เผ่านั่นเองนะครับผมก็ จะมีในส่วนของ Hunter หรือว่านักธนูนั่นเองนะครับ แล้วก็มี Crusader หรือว่าแท้งของเรานั่นเอง แล้วก็ Warrior หรือว่าในส่วนของตัวนักรบนะครับ ก็จะเป็นเหมือน off tank หน่อยๆนะ เป็นแบบเหมือน fighter อะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ตามมาด้วย Cleric นะครับ หรือว่าหมอของเรานั่นเอง โอ้โห อาชีพนี้เนี่ยก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าเล่นเนาะ ใครที่ชอบยืน support อะแต่ว่า support ของเกมนี้เนี่ยมันไม่ได้แบบยืน sup อย่างเดียวนะ มันเป็นตัว damage ในตัวด้วยนะครับ มันไม่ได้กาไก่งอกง่อยขนาดตี อ่ามอนหรือว่าฟาร์ม creep ไม่ได้นะครับผม แล้วอาชีพต่อมานะครับก็จะเป็น Dark Wizard นะครับ หรือว่าเป็นพ่อมดของเรานั่นเองนะครับผมนะ ก็เหมือน wizard ปกตินั่นแหละนะครับใช้เวทมนต์มีความเป็น เอ โอ อี ค่อนข้างสูง แล้วก็ damage ค่อนข้างจัดจ้านมากเลยนะครับตัวนี้เนี่ย อีกตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือ Warlock นะครับ Warlock เนี่ยจะใช้ skill ส่วนใหญ่จะเป็นการ summon นะครับนะ ใครที่คิดภาพไม่ออกนะครับว่า summon แบบไหนเนี่ยให้คิดถึงในส่วนของ Solo Leveling เลยนะครับ ก็จะประมาณนั้นแหละนะแบบ summon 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 ออกมาเรียกอ่า golem เรียกอ่าปีศาจเงาอะไรเงี้ยออกมานะครับผมนะ ตรงนี้ก็จะมีทั้งหมด หก อาชีพนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวที่พี่จะเล่นเนี่ย ก็จะมีในส่วนของ Crusader แล้วก็ Warlock นะครับ จริงๆ ลองเล่นในส่วนของใน iPad ด้วยนะครับ ตัวนั้นน่ะก็จะเป็นอ่าตัว Warlock นะครับ ค่อนข้างจะ โอเคเลยนะ ลองเล่นดูแล้ว โอเค เดี๋ยวเข้าไปในเกมกันครับ ตัวเกม Luna Mobile เนี่ยนะครับ จะเป็น Auto เอ็ม เอ็ม โอ นะครับ หรือว่าการแบบที่เรากด quest ปุ๊บมันก็จะวิ่งไปให้อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ ความหลากหลายของตัว อ่า Luna เนี่ย อีกเรื่องหนึ่งก็คือการมีเสน่ห์ของมันนะ ก็คือการขุดแร่นะครับ ตกปลานะครับ หรือว่าไปอ่าเก็บสมุนไพรมาครับของอะไรเงี้ย คือเล่นแล้วค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ มีการตกมงตกปลา มีทำอาหารด้วยนะ เออ แล้วก็มีในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของสัตว์ขี่ด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นการเกริ่นในส่วนของคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหน้าต่างตัว อ่าเมนูกันก่อนนะครับอ่ะหยุดก่อนโอเคให้มันวิ่งไปตีเลยแล้วกันนะครับผมก็จะมีในส่วนของ auto นะครับ auto แบบว่าเรา bot ทิ้งไว้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะมีในส่วนของค่าความเหนื่อยนะครับ นี่ค่าความเหนื่อยจะอยู่ด้านซ้ายบนนะครับตรงแผนที่นะครับจะเห็นรูปหน้าไหมหน้าแดงๆนั่นแหละนะครับคือค่าความเหนื่อยนะครับ ยิ่งค่าความเครียดจากการต่อสู้เนี่ยหรือว่าค่าความเหนื่อยของเราเนี่ย ลดเหลือน้อยเท่าไหร่เนี่ยนะครับ อี เอ็กซ์ พี ที่เราได้รับจากในส่วนของการฟาร์มมอนเนี่ยก็จะน้อยตามไปด้วยนะครับผม เออแล้วก็ในส่วนของอ่าอันที่สองเนี่ยตรงเนี้ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่เมนูกันก่อนนะครับนี่ตรงเมนูเนี่ยก็จะแบ่งเป็นในส่วนของอ่า character นะครับ costume skill นะครับแล้วมีสัตว์เลี้ยงอ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ character กันก่อนนะครับ อ่าตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่า costume ตรงนี้เนี่ยที่ที่พี่ใส่อยู่เนี่ยจะเป็น costume ที่เวลาเราเลือกตัวละครเนี่ยหรือว่าสร้างเราจะสร้างตัวละครเนี่ยนะครับเขาจะให้เราเลือก costume ใช่ไหมแต่ว่า costume เนี่ยเขาจะให้มาเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องจ่ายตังค์หรือว่าไม่ต้องไปแบบไปซื้อ costume เลยนะก็จะมี costume ให้เลือกค่อนข้างเยอะนะครับโอเคฮะนี่ก็จะเป็นตารางในส่วนของอ่า ตัวละครนะครับก็จะแบ่งเป็นสาย Strength In เอ จี นะครับ Dex แล้วก็มี เอช พี อะไรประมาณนี้นะครับอืมก็จะเป็นในส่วนของหน้าต่างประมาณนี้นะครับก็จะแบ่งเป็นในส่วนของอ่าลักษณะนิสัยโปรไฟล์นะครับอะไรประมาณนี้แล้วก็จะมีในส่วนของ skill อ่าลองนะครับพวกเก็บเกี่ยวอะไรเงี้ยก็จะอยู่ในส่วนของอ่าหน้าต่างของ character นี้หมดเลยนะครับอ่าทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ item กันนะครับเรามาดูในส่วนของระดับ item นะครับระดับ item เนี่ยก็จะแบ่งเป็นคลาสต่างๆนะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นอ่า ซี บี นะครับ A P S นะครับ เอส เอส อะไรอย่างเงี้ยนะก็จะแบ่งเป็นระดับนะครับแล้วก็ ในส่วนของอ่า พวกชุดนะครับต่างๆเนี่ยก็จะแบ่งเป็นการใส่ option ต่างๆเข้าไปด้วยนะครับนี่ก็จะมีการอ่า enchant หรือว่าตีบวกนั่นเองนะครับก็จะมีการตีบวกนะครับมีการอ่าใส่ option นะครับนี่ก็จะใส่เป็นเหมือนใส่ rune อะนะครับเหมือนใส่ rune เข้าไปในส่วนของชุดต่างๆอะนะครับก็จะให้ในส่วนของ status ต่างๆนะครับเข้ามาเนาะเออ ส่วนของก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของ การ craft บ้างดีกว่านะในส่วนของการ craft เกมนี้เนี่ย ก็จะ craft ได้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าการจะ craft ขึ้นมาเนี่ยจะต้องใช้แบบแปลนในการ craft นะซึ่งแบบแปลนเนี่ยก็สามารถหาซื้อได้ในเมืองเลยนะครับซื้อโดยใช้ตังค์ในเกมนะไม่จำเป็นต้องเปย์เลยนะครับสายฟรีเนี่ยอยู่ได้ชิลๆสบายๆเลยนะครับก็แค่ฟาร์มเอาของมา craft เท่านั้นเองนะครับนี่ก็จะ มีทุกอาชีพเลยนะครับบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะเกมเนี้ยนะเดี๋ยวเรามาดูการ craft กันก่อนนะครับเออนี่ฮะอย่างการ craft เนี่ยก็จะแบ่งเป็นอ่าการ craft สองอย่างนะครับก็เป็นการ craft จากการหาวัตถุดิบนะครับมา craft นะครับหรือว่าอีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นการแปลจากวัตถุดิบที่ craft เนี่ยไปเป็นอ่า วัตถุวัตถุต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีบางอย่างที่ต้องซื้อนะครับ ถ้าจะให้อธิบายให้ละเอียดของการ craft แบบมันเยอะมากนะครับ พี่ไม่สามารถลงรายละเอียดให้ในคลิปเดียวได้เดี๋ยวมันจะนานนะครับ โอเค เราไปดูในส่วนของ skill กันบ้างนะครับ skill เนี่ยก็จะแบ่งเป็นในส่วนของ skill แล้วก็ mastery นะครับ skill เนี่ยก็จะแบ่งเป็น skill อ่ากดใช้นะครับ ก็จะมีในส่วนของอ่า passive เนี่ยติดตัวของ skill ต่างๆ เข้าไปด้วยนะครับ นี่ป้าก็จะแบ่งเป็นอ่า Holy Attack อะไรเงี้ยนะครับ ก็จะฟาดดาบโจมตีศัตรูหนึ่งเป้าหมายนะครับ สร้างความเสียหายจำนวนหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็จะมีอัพสายแยกย่อยออกมาด้วยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อ่าการอัพ skill ของเกมนี้เนี่ยเราจะไม่สามารถอัพทั้งหมดได้นะครับ คิดว่านะ คิดว่าจะไม่สามารถอัพทั้งหมดได้ น่าจะต้องเลือกสายเล่นมากกว่านะครับ ทีนี้เรามาดูอย่างต่อไปนะครับ เป็น mastery นะครับ mastery เนี่ยก็เหมือนจะเป็นพลังแฝงหรือว่า status ติดตัวของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีไม่เหมือนกันนะครับ อย่าง Crusader เนี่ยก็จะเน้นในในส่วนของความเป็นแท้งนะครับ จะเป็นอ่า max เลือดนะครับอ่า regen เอช พี นะครับ เป็นอ่าอ่า Physical Def อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าจะเป็น Max เอช พี แบบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยนะ Magic Def อะไรอย่างเงี้ยนะครับ Resistance อะไรประมาณเนี้ยนะ ในส่วนของอ่าแต่ละตัวเนี่ยเดี๋ยวเราต้องอ่าไปขยายนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยจะต้องใช้เวลาเล่นค่อนข้างเยอะนะ ถึงจะอ่าสามารถทำให้เข้าใจได้หมดนะครับผม อีกอย่างหนึ่งนะครับ แผนที่เนี่ยก็จะ port มาจากในส่วนของ พี ซี ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งตัวละครด้วยนะครับ มันก็เลยอ่ามีความแบบมีกลิ่นอายของ พี ซี นะครับ แต่ว่าจะโดนปรับให้น่าเล่นขึ้นเนาะ ก็จะเป็นประมาณแบบ สองจุดห้า ดี อะไรประมาณนี้นะครับสำคัญนะ คิดว่าไม่ต้องบอกมั้ง <laughs> ว่ามันเป็นเกมออนไลน์นะ มันเป็นเกมออนไลน์นะครับผม นะ แล้วก็มีอะไรอีกที่ยังไม่ได้พูดนะครับ เออ อีกอย่างหนึ่งเกมนี้เป็นภาษาไทยนะครับเนาะ ฉะนั้นพี่จะไม่อธิบายเยอะมากนะครับ เพราะว่าน่าจะอ่านกันนิดนึงก็จะอธิบายได้แล้วนะ ก็น่าน่าจะเข้าใจกันหมดแล้วนะครับ อ่า อีกอย่างหนึ่งนะครับ เกมนี้เนี่ยเวลาที่เราได้ของมานะครับ ของบางอย่างเนี่ย เราจะต้องส่องสถานะเห็นปะอย่างถุงมือนี้เนี่ยมันจะมีรูปอะไรเอ่ยนะครับ แล้วก็เป็นสีชมพูเนี่ย ไอ้รูปสีชมพูเนี่ยนะครับ เราจะต้องใช้ในส่วนของอ่าตัวส่องนะครับ ซึ่งตัวส่องเนี่ยก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะไอ้หยุดก่อนหยุด quest ก่อนได้ไหมหยุดก่อนนะครับ ซึ่งร้านค้าหรือว่าร้านค้าแบบเขาเรียกร้านค้า shop อะไรเงี้ย ก็จะอยู่ด้านขวาบนนะครับ จะเป็นรูปขวดยากระตังนะฮะ ก็จะแบ่งเป็นในส่วนของการเติมคริสตัลนะครับ เป็นโก เป็นอ่าแพ็คต่างๆนะครับ เป็น costume ด้วยนะ เออ เกมนี้มี costume ด้วยนะครับ มีปีกด้วยนะครับ มี summon box นะครับ หรือว่าการอ่าอัญเชิญ summon นั่นเองนะ อันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามีสัตว์เลี้ยงกับสัตว์ขี่ใช่ไหม อีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นน้ำยาต่างๆนะเออมีพวกน้ำยาอ่า reset point อะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ โอเค นี่ฮะก็จะเป็นโทปาสนะครับโทปาสเนี่ยจะเป็นโทปาสที่เขาแจกนะจะเป็นทองเนาะก็สามารถหาได้ในเกมนะครับเป็นสกุลเงินนะแล้วก็อีกโทปาสหนึ่งก็จะเป็นโทโทปาสที่เป็น cash นะครับจะต้องเติมตังค์นะแล้วก็เนี่ยฮะความสะดวกสบายของเกมนี้ก็คือเราไม่จำเป็นต้องวิ่งไปร้านขายยานะครับซึ่ง เราสามารถกดซื้อได้เลยนะซึ่งใครขี้เกียจเนี่ยนะครับใครเป็นสายขี้เกียจเนี่ยน่าจะชอบกันอยู่แล้วพี่คนนึงแหละนะครับเนี่ย เขาชอบกันนะครับอันนี้นะฮะจะเป็นใบส่องนะครับซึ่งจะใช้สำหรับตรวจสอบไอเทมปริศนาโอเคราคา สามหมื่น เดี๋ยวซื้อไปให้ดูนะฮะ ก็เวลาที่เราซื้อมาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะเอามาส่องของพวกนี้เห็นป่ะเวลาเราซื้อมาเสร็จแล้วเวลาเรามีใบส่องนะมันจะขึ้นในส่วนของอ่าปุ่มให้ส่องขึ้นมานะครับก็จะแบ่งเป็นสองปุ่มนะครับเนาะก็จะเป็นอ่าสีทองกับสีชมพูนะครับสีทองค่อนข้างแพงนะก็แต่ก็หาซื้อได้ในร้านค้าแคลสนะครับผมโอเคแล้วกดเข้าไปฮะ หลังจากที่เรากด identify เข้าไปใช่ป่ะมันก็จะขึ้นสถานะต่างๆขึ้นมานะก็จะแบ่งเป็นดาวด้วยนะครับดาวของเกมนี้เนี่ยก็จะทำให้อุปกรณ์ต่างๆเนี่ย แรขึ้นนะครับหรือว่าดีขึ้นนั่นเองเนาะ เออประมาณนั้นแหละนะครับก็จะสามารถอ่าหาได้จากของของ drop หรือของค้าประมาณนั้นนะครับในส่วนของพวกดาวพวกนี้นะโอเคนะครับมีอะไรอีกไหมที่ยังไม่ได้พูดนะ อ่าไม่น่าจะมีอะไรละมั้งนะครับที่ยังไม่ได้พูดนะครับแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยจะมีกิจกรรมนะครับยังไงก็อย่าลืมเข้ามารับกันด้วยนะเห็นปะเนี่ยรับเลยฮะรัวๆเลย ชอบ มาโอเคฮะเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยเราได้ของตัวสุ่มมาใช่ปะเดี๋ยวเรามาสุ่มกันก่อนนะก็จะเป็นสัตว์ขี่นะครับป่ะเดี๋ยวเราไปสุ่มสัตว์ขี่กันด้วยนะครับโอเคนะฮะเห็นไหมระดับนะครับก็จะมี เอส อาร์ S A B C นะครับประมาณนั้นนะในส่วนของระดับนะครับผมก็จะแบ่งเป็นห้าระดับโดยประมาณนะครับโอเคหวังว่าเราจะได้ของดีนะสุ่มไปเลยฮะ เอ้ยลุ้นมากๆเลยฮะ โอ้โหระดับ B no เป็นสเก็ตบอร์ดนะครับผม มามาดูอีกอย่างหนึ่งเรามีอะไรเนี่ย โอเคฮะใส่เป็นระดับ B ก็ยังดีแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับผมเดี๋ยวเราไปสุ่มสัตว์เลี้ยงกันด้วย นี่ฮะ ก็หวังว่าจะได้สัตว์เลี้ยงที่ดีขึ้นนะครับ เป็น เอส อาร์ ได้ไหมหรือเป็น S ก็ได้นะครับเป็น A ก็ยังดีนะ ไม่เอา C กับ B นะ โอ้เป็น A ครับโอ้สุดยอดได้สัตว์เลี้ยง A <laughs> มันเป็นดวงล้วนนะคือมันก็ไม่ได้ดีมากนะสัตว์เลี้ยง A แต่ว่ามันก็โอเคกับตอนนี้นะครับนี่เยี่ยมไปเลยเพราะว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็จะบวกในส่วนของพวกพลังต่างๆนะ มีกันหนึ่งใช่ไหมก็จะเป็นในส่วนของอ่า costume นะครับป่ะไปสุ่ม costume กัน โอเคเขาให้ costume มานะครับดูว่าจะได้เป็น costume อะไรเนาะ ลุยครับ โอ้โห เป็นหินนะ ขอ costume หน่อยเพื่อน <laughs> costume ได้ไหมอ่ะ โอ้ เป็นหินเหมือนเอาไว้แบบตีบวก item ประมาณนั้นนะครับ เกลือนะ ตามสภาพนะครับผม ใครไม่เกลือไม่รู้จักหรอกนะนี่แต่ว่าก็เป็นหินที่เป็นระดับค่อนข้างดีนะครับ โอเคนะฮะ แล้วก็ช่วงนี้มีกิจกรรมเยอะแยะนะครับ ยังไงก็อย่าลืมเข้ามาเล่นด้วยนะ อย่าลืม เข้ามานะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะเล่นด้วยกันก็เดี๋ยวรอพี่เปิดกิลด์นะครับ ก็เดี๋ยวมาอยู่กิลด์ด้วยกันได้นะครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็น่าจะคร่าวๆประมาณนี้นะฮะ น่าจะโอ้ยน่ารักอยู่นะ โอเคนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะทำเป็นแยกย่อยขึ้นมานะครับ ว่าอะไรเป็นอะไรเนาะนะครับ เพราะว่าเกมมันละเอียดมากก็ต้องใช้เวลามากนะครับ โอเคครับ ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลากันแล้วครับผม